สวัสดีครับผม สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นสาวเจียนแฟนเพจคือเก่าพี่น้อง ปลา ไปลงอาหารปลากันครับมื้อนี้ เราสิถ่ายวิดีโอถ่ายบ่อปลามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่ามันสีงามบ่รอบนี้มันสิใหญ่ส่ำใดเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันครับผม ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเดินทางครับผม กำลังเดินทางไป บางน้ำเปรี้ยวครับผมคลอง20พี่น้อง เอาอาหารปลาไปส่ง บ่อปลาสวายครับผม แวะมาทางไทยยามเช้าๆมื้อนี้วันหยุดครับผม กลับมาล้างรถแล้วก็ นอนนั่นตัว วันหยุดพักผ่อนเนาะครับเนาะ นี่ละ ประมาณนี้พี่น้องแวะมาจากไทยยามเช้าๆครับผม 7:46 นาทีพี่น้อง รถ โอ้สุดยอดครับผมกินสุดยอดเลย กินสุดยอดยัง ไปเรื่องกันพี่น้อง ไปทำกันพี่น้อง เนี่ยประมาณนี้แหละครับผม แวะมาทักทาย สวยๆ เศร้าๆบรรยากาศเย็นๆ เอามาฝากพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันครับผม ขอบคุณหลายๆ หาฟ้าทายก่อนลืมฟ้าทายไปลงน้ำแข็ง เจ็ดลงคลิปลงเรื่อยๆพี่น้องพี่เตือนมือใหม่ลงคลิปเรื่อยๆพี่น้องลงคลิปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผมแล้วมันก็ สำเร็จเองครับผมเดี๋ยวก็สำเร็จเอง ฝากติดตามไม่ได้พี่น้องเออ ช่องทาง YouTube กับบ่าวต้นสาวเจน Channel พี่น้องกำลัง ขาดอีก99คนสิฮอดพันแล้ว ไป พาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งบ่อปลาสวายครับผมไปเลยไปนำกัน เรื่องปลาสวายเรื่องปลาดุกล่ะครับเรื่องปลานิ่น บ่อปลานิ่นก็มีบ่อปลาตะเพียนก็มีมีหมดทุกบ่อครับผม เอาพี่น้องคลิปนี้มันไว้เพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ EP ที่13 นี่ EP ที่12ครับผมไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจกันครับผมพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับสุขสันต์วันหยุดครับผม